สวัสดีครับ บริษัท A S.P.CONTROLLER System นะผมวันนี้เราพามา แนะนำนะเป็นตู้ control ที่ใช้ในการควบคุมระบบเปิดปิดแอร์ขนาด สี่หมื่นแปดพัน BTU ระบบไฟ สาม เฟสหรือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะผมตัวนี้เนี่ยเป็นตู้ที่ลูกค้าสั่งประกอบเข้ามานะผมโดยฟังก์ชันที่ลูกค้าต้องการก็คือกรณีถ้าเกิดว่าเป็น auto เนี่ยนะครับผมถ้าไฟดับ ไฟตกไฟเกิน หรือมีการสั่งเปิดแอร์ครั้งแรกเนี่ยให้มีการหน่วง นะครับผมมีการหน่วง START แอร์นั่นเอง คือป้องกันในเรื่องของ กรณีไฟดับไฟตกไปแล้วไฟกระพริบ หรืออะไรพวกนี้เนี่ยป้องกันคอมเพรสเซอร์ทำงาน นะครับกระตุกกระชากอะไรพวกนี้นะผมก็เลยต้องมีระบบหน่วงด้วย timer เข้าไปนั่นเอง ถ้ามีไฟตกหรือไฟดับไปเนี่ยถ้าไฟกลับมาแล้วให้มีการหน่วงที่ประมาณ สาม นาทีก่อนสตาร์ททุกครั้งเลยนะครับผมประมาณนี้ ส่วนตู้เองเนี่ยจะเป็นตู้เหล็กกันน้ำนะครับมาตรฐานฝาสองชั้นตัวนี้สามารถติดตั้งทั้ง outdoor และ indoor ได้นะครับ ถ้าติดตั้งใน ภายในหรือในร่มต่างๆเนี่ยก็สามารถกันฝุ่นกันอะไรได้นะครับผมถ้าเอาไปติดตั้งแบบ outdoor ก็กันน้ำได้ด้วยนะครับกันฝุ่นได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นนะผมก็จะตามชื่อตู้เลยก็คือจะเป็นแอร์นะครับ ควบคุมแอร์นะผมระบบแอร์แล้วก็ เอ่อเป็นระบบไฟสามเฟสก็จะเป็น อาร์ เอส ที นะครับมีหลอดโชว์การทำงานด้านหน้าตรงนี้นะครับผมเรา ก็จะเห็นนะเป็นหลอดสีขาว นะครับผมส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นหลอด off หลอด run overload นะครับที่เราจ่ายไฟให้กับคอมเพรสเซอร์ของตัวแอร์นั่นเองนะครับผม การทำงานของตัวนี้มีทั้งระบบ manual และ auto นะครับเดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูข้างในตรงนี้ กรณี manual เนี่ยแล้วก็คือสามารถ จ่ายไฟนะผมตัวนี้เป็นการจ่ายไฟให้กับ แอร์นะครับผมขนาด สี่หมื่นแปดพัน BTU นะผมเป็นระบบไฟสามเฟส ก็จะต้องผ่านชุด magnetic กับเบรกเกอร์ภายในตู้เข้าไปนะครับผมแล้วก็วิ่งออกไปที่ตัวแอร์ซึ่งการเปิดด้วยระบบ manual สามารถเปิดได้ทันที นะครับตัวนี้สามารถ กรณีถ้าเกิดว่าเราต้องการ สตาร์ทแอร์เองนะครับกรณี manual นะครับไม่ต้องหน่วงเวลานะครับผมส่วนถ้าเป็นระบบ auto นะครับเรา off เสร็จเราบิดมาที่ auto เนี่ย auto นะครับเราจะสังเกตว่าเมื่อเราบิดไปที่ auto แล้วเนี่ย นะครับยังจะไม่มีการจ่ายหรือยังไม่มีการ สั่ง แอร์ให้ทำงานนะครับเพราะว่ามันจะมีระบบ timer ภายในตู้เนี่ยหน่วงเวลาไว้ที่ประมาณ สามสิบ วินาทีที่เรา test เอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะผมเราตั้งเอาไว้ที่ สามสิบ วิ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งมันก็จะมีการสั่งเปิดแอร์ให้เรา แต่การเอาไปใช้งานจริงของลูกค้าลูกค้าจะตั้งอยู่ที่ประมาณสาม สามนาทีนะผม ตั้งอยู่ที่ สาม นาทีถึง เจ็ด นาทีแล้วแต่ลูกค้านะครับการเซตตอนนี้มันทำงานขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อมันครบ สามสิบ วินาทีนะครับกรณี auto นะผมเดี๋ยวเราเปิดไปดูข้างในนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ TIMER ตัวนี้ก็จะเป็น TIMER ที่เราใช้ในการตั้งเวลาก็คือตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ sec ก็คือ สามสิบ วินาทีนั่นเองนะครับ ถ้าเราต้องการตั้งเป็น สาม นาทีก็จะอยู่ที่ สาม แล้วก็อยู่ที่ min นะครับผมอยู่ที่เราจะเซตค่านะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราเซตไว้ที่ สามสิบ วิเพื่อทำการทดสอบ test ให้ดูเพื่อที่จะทำการ ทดสอบให้ดูนะครับ จะได้ไม่ต้องรอนาน นะครับผมประมาณนี้ ส่วนในตู้เองเนี่ยก็จะเป็นการ wiring นะครับลงรางเก็บสายนะครับ ด้านหน้าตู้และในตู้เลยนะครับผมด้านหน้าตู้ตัวนี้ก็คือเป็นการเก็บสายลงรางเพื่อ ง่ายในการแก้ไขในอนาคตเพิ่มเติมต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำการเปิดฝาแล้วก็เพิ่มสายเพิ่มหลอดไฟอะไรต่างๆได้เลยนะครับ ด้านในตู้ตัวนี้ ก็จะมีเบรกเกอร์ main นะครับเบรกเกอร์ main ตามมาตรฐานนะครับตัวนี้จะเป็น เค เอ อยู่ที่ สามสิบ นะครับผม ก็เป็นมาตรฐานของการไฟฟ้าหรือโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ตัวนี้เอง จะมีเบรกเกอร์ในเรื่องของการ โชว์เฟส นะครับ หน้าตู้ตรงนี้นะครับเป็น อาร์ เอ ที แล้วก็จะเป็นเบรกเกอร์ที่ใช้ในการคุมจ่ายให้กับตัว phase protection หรือตัวที่ใช้ในการตรวจจับแรงดันก็คือตัวป้องกันไฟตกไฟเกินนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะสามารถจับได้ทั้งไฟตกไฟเกินนะครับ unbalance phase หรือ phase loss นะครับผม under over unbalance phase loss นะครับผม over ก็คือไฟเกิน under คือ ไฟตก นะครับ ต่ำกว่า สามร้อยแปดสิบ โวลต์อะไรพวกนี้นะผมแล้วก็ unbalance นะครับแต่ละเฟสสามเฟสมาไม่เท่ากัน นะครับแล้วก็ phase loss ก็คือเฟสใดเฟสหนึ่งหายไป ตัวนี้จับได้หมดเลยนะครับพอจับได้ก็สั่งตัดระบบแอร์นะครับเพื่อ safety ไม่ให้แอร์เนี่ย เกิดปัญหากับคอมเพรสเซอร์หรือคอมเพรสเซอร์เสียหายนั่นเอง นะครับ ที่เราเพิ่มเข้าไปในเรื่องของตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบ TIMER ที่ใช้ในการหน่วงสตาร์ทแต่ละครั้ง ถ้ามันจับได้ว่า นะครับเฟสใดเฟสหนึ่งหายไปหรือมีปัญหาเกี่ยวกับแรงดัน หรือไฟดับไฟตกต่างๆเนี่ย นะครับให้แอร์เนี่ยตัดการทำงานทันที แล้วก็พอไฟกลับมาปกติแล้ว ตัวนี้เช็คได้แล้วเนี่ยว่าไฟกลับมาปกติเมื่อไหร่ก็ จะมีการส่งสัญญาณไปที่ตัว TIMER เพื่อหน่วงอีก สาม นาทีตามที่ลูกค้าบอกนะผมสามนาทีแล้วก็สั่ง สตาร์ท หรือสั่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานนั่นเอง นะครับ ตัวนี้ สามารถเซตเวลาเองได้นะปรับเปลี่ยนเวลาตามความต้องการได้ก็คือจากสาม สามนาที นะไปเป็นเจ็ดนาทีหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับในการเซต ปรับ นะครับในเรื่องของเวลาด้วย TIMER แบบดิจิตอลรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะผม ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่เป็น รับโหลดก็คือชุด magnetic กับ overload ด้านล่างตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นการรับโหลดรับกระแสในการสั่งสตาร์ทแต่ละครั้ง ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการตรวจเช็คนะครับด้วย overload ก็คือถ้ากระแสเกินนะครับคอมเพรสเซอร์เกิดมีปัญหาต่างๆ หรือ เกิดปัญหาขัดข้องนะครับคอมเพรสเซอร์ ออกตัวไม่ได้นะครับผมมีปัญหาต่างๆเนี่ยกระแสเกินผิดปกติ overload ตัวนี้จะสั่งตัดการทำงานทันที นะเพื่อป้องกัน safety ในเรื่องของคอมเพรสเซอร์นะครับของแอร์เนี่ยไม่ให้เกิดการ ไหม้หรือเสียหายนั่นเองนะครับผม ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็น Input นะครับ Input ที่ไฟเข้ามาก็คือไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับวิ่งเข้ามานะครับก็จะมี อาร์ เอส ที Neutral Ground นะครับส่วนถ้าเป็น Output นะครับไปที่ตัวแอร์เนี่ยขนาด สี่หมื่นแปดพัน BTU ตัวนี้ก็จะต่อไปที่ เป็นระบบไฟสามเฟสนะครับเป็น อาร์ เอส ที ground นะครับผมประมาณนี้เลย นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราลองทดสอบกันดูนะครับว่ามัน จะทำงานยังไงเบื้องต้นเดี๋ยวเราลองปิดไฟทั้งหมดก่อนในตู้นะครับจำลองว่าทุกอย่างนะครับจะ มีการจ่ายไฟเข้ามานะครับผมเบื้องต้นสมมติว่าอย่างนี้นะผมเราได้ตู้ไปเราเดินสายเรียบร้อยนะผมในตู้อะไรพวกนี้เนี่ยเดินสายไปที่ตัว คอมเพรสเซอร์เรียบร้อยหรือจ่ายไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเบื้องต้นเลยขั้นตอนแรกเราต้อง อทำการ ทดสอบ control ก่อนก็ได้นะครับผม control เราก็ on เบรกเกอร์ตัวแรกเข้าไป การจ่ายเบรกเกอร์ตัวแรกเข้าไปในโวลต์นะครับสังเกตโวลต์นะครับผมจะมาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับหลอดไฟหน้าตู้จะติด เฟส R เฟสเดียว นะครับผมแล้วก็ทำการ on เข้าไปเรื่อยๆนะครับไล่เช็คเฟสเข้าไปนะครับผม โวลต์ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับจากหนึ่งเป็นสองนะครับผมตัวนี้ ก็จะเป็นสองเฟส R กับ S มาแล้ว นะครับตอนนี้ก็เป็นเฟส T นะครับ on เข้าไปไฟก็จะวิ่งเข้าไปที่สามร้อยแปดสิบโวลต์นั่นหมายถึงว่าไฟสามเฟสของเราเนี่ย คือมาปกติแล้วมาครบแล้วนะครับ พอมาครบแล้วเนี่ยตัวนี้ นะครับผมตัวนี้ก็จะ โชว์เอาสีเขียวขึ้นมานะครับผมโชว์เอาสีเขียวขึ้นมาหลอดหน้าตู้ตัวนี้ ไอ ที นะครับผมมาครบหมดแล้วนะเป็น ไฟที่เราจ่ายเข้ามาก็คือสามเฟสเข้ามาแล้ว แล้วก็จะมีเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งเป็นเบรกเกอร์ control นะครับเบรกเกอร์ control คุมการ wiring นะครับภายในตู้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดการช็อตหรือมีปัญหาต่างๆเบรกเกอร์ตัวนี้ ก็จะทิปลงนะครับ เรา on ตัวนี้ขึ้นเพื่อทำการจ่ายพอจ่ายเสร็จปุ๊บหลอดไฟ off ก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ standby นะผมก็คือ อ่าตอนนี้เนี่ย นะครับเราพร้อมที่จะจ่าย นะครับจ่ายไฟให้กับ คอมเพรสเซอร์หรือแอร์ของเรานั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูตรงนี้พอเรา control เราพร้อมหมดแล้วเนี่ยเราก็มา on power ตรงนี้ขึ้นนะครับ on ขึ้นก็คือเปิดมาทางด้านนี้นะครับ on ปุ๊บ ไฟสามเฟสก็จะพร้อมที่จะวิ่งมาที่ตัว magnetic นะครับรอจ่ายให้กับแอร์นั่นเอง คราวนี้นะครับผมเราก็ทำการกด เปิด selector มาที่ manual ได้เลย พอเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับผม ไฟก็จะจ่ายไปเลยที่คอมเพรสเซอร์นะผมไฟก็จะวิ่งไปเลยนะครับ ในกรณี manual นะครับผม manual ตัวนี้ จ่ายตรงเข้าไปเลยนะครับ จ่ายตรงโดยที่ไม่มีการหน่วงเวลานะครับ เดี๋ยวเราลองเอา test lamp มาลองวัดดูนะผมตัวนี้นะครับอ่าไฟวิ่งมาแล้วนะผมตัวนี้นะครับ output ทั้งสามเฟสเลย นะครับ timer ยังไม่ทำงาน เพราะว่าอยู่ในโหมดของ manual นะครับ manual ก็คือเป็นการ บายพาสผ่านตัว timer นั่นเอง เราไม่ให้ timer ทำงานนะครับ เราต้องการให้คอมเพรสเซอร์เรา run ขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนถ้าเรา off ก็จะหยุดการทำงาน ส่วนถ้าเป็น auto ตัวนี้เมื่อเราบิด auto ปุ๊บ นะครับ timer ในตู้ตัวนี้จะเริ่มนับ นะครับผม timer ตัวนี้จะเริ่มนับก็คือเราเซตเวลาไว้เท่าไหร่ก็จะนับไปตามเวลาเท่านั้นเลยนะครับเซตไว้ที่ สามสิบ วินะครับผม ตอนนี้เราเซตไว้ที่ สามสิบ วิเพื่อทำการ test ให้ดู แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเซตไว้ที่ สามสิบ นาทีก็ ต้องรอไปที่ สามสิบ นาที หรือเซตที่ สาม นาทีก็จะต้องรอไปที่ สาม นาทีถึงจะทำการสั่ง on ให้เรา ตอนนี้ ยี่สิบหก แล้วนะผม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับอ่าสามสิบ สั่ง on นะครับแบบนี้ อ่าสามสิบ วินะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราเซต ตัว timer ว่าต้องการให้หน่วง START กี่นาทีหรือกี่วินาทีก็ได้นะครับผม ประมาณนี้ในเรื่องของการทำงานของ ตู้ควบคุมระบบแอร์ นะครับ ป้องกันการกระชาก ของ เอ่อระบบไฟ นะครับ เพื่อ save แอร์นะครับ ที่มีขนาดใหญ่นะครับแอร์ สี่หมื่นแปดพัน BTU นี้ก็คือถ้า เสียหายหรือมีปัญหาเนี่ยราคาค่อนข้างหลายหมื่นนะครับ หรือบางทีเป็นแสนนะครับผม แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ คราวนี้เรามาลอง test กันดู สมมติว่าเราตั้งหน้าตู้ไว้เป็น auto แล้วนะครับ และ auto แล้วระบบทำงานได้ปกติจ่ายให้กับคอมเพรสเซอร์ปกติเลย ถ้าสมมติ ไฟเกิด หายไปเฟสใดเฟสหนึ่งนะครับ ไฟสามเฟสสำคัญนะผม ถ้าหายไปเฟสใดเฟสหนึ่งแล้ว ไม่ตัดคอมเพรสเซอร์ให้เราเนี่ยคอมเพรสเซอร์เราพังแน่นอนนะครับ หรือแอร์เรามีปัญหาแน่นอน เราจะลองทดสอบกันดู เราจะให้เฟส สมมติจำลองว่าเฟส T เนี่ย ไฟดับนะครับ หรือ ไฟแรงสูงของการไฟฟ้าเนี่ยมันมัน drop มันขาด ไฟก็จะตกไปนะผม ไฟตกปุ๊บสั่งตัดทันทีแล้ว เราจะเห็นเลยนะครับ สั่งตัดปุ๊บแอร์เราหยุดการทำงาน เพราะว่าเฟส T เราหายนะครับ อ่านะครับผมประมาณนี้ ถ้าการไฟฟ้าแก้ไขแล้วนะครับ หรือไฟ แรงต่ำของเราเนี่ยเราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว มีการจ่ายไฟเข้ามาที่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ มันก็จะมีการตรวจเช็คจากตัว phase protection เสร็จปุ๊บ นี่นะครับ สังเกตว่ายังไม่ทำงาน ก็จะต้องมีการหน่วงก่อน นะครับ หน่วงตามเวลาที่เราเซตเอาไว้นั่นเอง จะเป็นทุกฟังก์ชันนะครับผม ทุกฟังก์ชันเลยก็คือทั้ง phase loss นะครับ phase loss ก็คือเฟสใดเฟสหนึ่งหายไปในเรื่องของไฟสามเฟสตัวนี้ แล้วก็ไฟตกไฟเกิน นะครับ unbalance phase ต่างๆเนี่ยทุกอย่างนะครับตัดแล้วก็หน่วงเวลา START หมดเลย นี่นะผมเดี๋ยวดูกันอ่านี่นะครับ เราก็ test ให้ดูนะครับในเรื่องของตัวนี้ เมื่อกี้เรา test เฟสหายไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลองเฟสที่สองอีกทีหนึ่ง อ่าเฟสสองหายนะครับผมก็คือตกเลย ดับเลยนะครับ สั่งตัดเลย อ่าแบบนี้นะครับเฟสเฟส S หายนะครับผม นี่นะครับสั่งตัดเป็น phase loss นะครับขึ้นสีแดงตรงนี้ on ขึ้นนะครับผมพอ on ขึ้นปุ๊บตรวจจับได้แรงดันมาปกติปุ๊บสั่ง on timer เริ่มหน่วงอ่านะครับผมหลักการประมาณนี้ในเรื่องของการหน่วงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ test กันในเรื่องของอไฟตกไฟเกินให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราจะปรับ feed แรงดันนะครับที่วิ่งเข้ามาสามร้อยแปดสิบโวลต์ตรงนี้จำลองให้ดูว่าเมื่อไฟเกินเป็นยังไงไฟตกเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรารอ ตั้งเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับผมตั้งเครื่อง feed แรงดันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาทดสอบกันในเรื่องของไฟตกไฟเกินกันดูบ้างนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ auto เหมือนเดิม แรงดันนะครับที่วิ่งเข้ามาอยู่ที่สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำการ ปรับลดแรงดันลงนะครับให้เห็นเลยนะครับผมเป็น โหมดของ under นะครับหรือป้องกันในเรื่องของไฟตกนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับผมตอนนี้นะครับแรงดันต่ำลงไปแล้วนะครับผม นี่นะครับพอต่ำลงไปถึง สามร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยนะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์ในการเซตอยู่นะครับผมก็คือถ้าต่ำลงไปผิดปกติเมื่อไหร่แค่นี้เองนะครับก็จะสั่ง ให้คอมเพรสเซอร์เราหยุดทันทีนะครับก็คือหยุดการทำงานไปเลยนะครับผม ตัวนี้ เราจะเห็นว่าหลอดหน้าตู้ตัวนี้ยังติดอยู่ปกติแต่ว่าแรงดันภายในตู้หรือที่วิ่งมาเนี่ยมันมาไม่ถึงสามร้อยแปดสิบโวลต์มันก็จะสั่งหยุดเหมือนกัน เพราะว่าเป็นการ save นะเพราะว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ย ถ้าแรงดันมันผิดปกติหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น under หรือ over ก็แล้วแต่เนี่ย อาจจะมีปัญหาได้กับทั้งอุปกรณ์ภายในตู้แล้วก็คอมเพรสเซอร์หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในตัวแอร์นะผม โอเคครับตอนนี้ก็ เห็นแล้วนะครับในเรื่องของ เอ่อ ไฟตกนะครับเดี๋ยวเราจะปรับแรงดันเพิ่มขึ้นมานะครับให้มันอยู่ที่สามร้อยแปดสิบโวลต์นะผม อ่าพอมันถึงสามร้อยแปดสิบโวลต์เมื่อไหร่นะครับ เราจะเห็นเลยว่า ระบบจะสั่ง นะครับให้ timer เนี่ยเริ่มหน่วงเวลาแล้วนะครับผมก็คือเดี๋ยวจะมีการสั่ง on เข้ามานะครับมันจะทำงานให้เราแบบอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเดินมาที่ตู้เลยนะครับทุกอย่างจะทำงานให้เราเอง ตรวจสอบให้เราเองหมดเลยนะผม นี่นะครับก็คือยี่สิบวินาทีแล้วนะครับเดี๋ยวพอครบสามสิบก็จะสั่ง ระบบ on ให้เรา อ่านะครับเดี๋ยวเราเปิดไว้แบบนี้ ดูซูมข้างในนะอ่าตอนนี้นะครับเปิด on ให้เราแล้วนะผม คอมเพรสเซอร์เราทำงานแล้ว อันนี้คือฟังก์ชันในเรื่องของไฟตก test ไปแล้วมา test กันในเรื่องของไฟเกินกันดูนะครับสังเกต ตัว phase protection นะผมแรงดันที่เราจะ feed เข้าไปให้เกินสามร้อยแปดสิบโวลต์นะผมสังเกตนะครับ ขึ้นไปที่สี่ร้อย อ่านะครับ พุ่งขึ้นไปเยอะเลยนะผม สี่ร้อย อ่านะครับผม ไปถึง สี่ร้อยยี่สิบสอง เลยเนี่ย นะครับ ซึ่งคอมเพรสเซอร์เราเองรับอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ นะครับ ถ้ามันเกินไปมาก ก็จะมีผลนะครับ กับตัวคอมเพรสเซอร์เหมือนกัน เพราะนั้นมันก็เลยตรวจจับได้ปุ๊บสั่งตัดเลย นะครับ สั่งตัดคอมเพรสเซอร์ออก สังเกตเหมือนกันนะครับผม โวลต์ยังมาปกตินะครับ เรา เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเรา ไม่มีตัวป้องกันในเรื่องของไฟตก เราก็จะสังเกตได้แต่ว่า ไฟมันมาปกติไหมนะครับ เราก็จะดูว่าถ้าไฟติดอย่างนี้เราก็จะมองว่าปกติ แต่ทำไมคอมเพรสเซอร์เราไม่ทำงาน จริงๆแล้วเนี่ย นะครับ มันคือ over voltage นั่นเอง นะครับ over หรือ under ก็แล้วแต่เนี่ย ถ้ามันลงไปไม่เยอะ นะครับ หรือลงไปชั่วขณะเนี่ย เราจะไม่สามารถมองได้เลย นะครับผม เราจะไม่สามารถรู้ได้เลย เพราะนั้น ตัว phase protection เราเองเนี่ย มันจะตรวจจับให้เราได้ทั้งหมดเลย ก็คือ สั่งตัดให้เรา นะครับ ไม่ว่าจะเป็น over หรือ under ก็แล้วแต่นะครับผม ค่าในเรื่องของ under over พวกนี้เนี่ย นะครับผม มันจะเกิดกระพริบกระชากเพียงชั่วขณะเท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเนี่ย นะครับ เดี๋ยวมันจะมีตัวเก็บข้อมูลอยู่นะครับผม เราสามารถมาดูย้อนหลังได้ เดี๋ยวเราจะสอนนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเราจะปรับแรงดันลดลงไปให้ต่ำ ถึง สามร้อยแปดสิบ โวลต์เหมือนเดิมนะครับ พออยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับผม มันจะสั่งให้ timer เนี่ยเริ่มหน่วงเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวจะมีการสั่ง on ตัวนี้เข้าไป นะครับ ถ้าหน่วงไว้ที่ สาม นาที ก็ต้องรอไปที่ สาม นาทีนะครับ ถ้าระหว่างนั้นสมมตินะครับ ระหว่างที่รอเนี่ย นี่นะผม ระหว่างที่รอเกิด ไฟกระชากขึ้นไปอีกนะครับ สมมติว่าไฟกระชากขึ้นไปอีก มันก็สั่งตัดอีก นี่นะผม สั่งตัดอีก เท่ากับเป็นการเริ่มนับใหม่ นะครับ ถ้าแรงดันกลับมา อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ มันก็จะมีการเริ่มนับใหม่ นั่นหมายถึงว่ามันจะช่วยในเรื่องของการป้องกันการกระชากได้นั่นเอง ถ้าไฟยังไม่นิ่งนะผม การไฟฟ้ายังกระตุกอยู่เนี่ย เดี๋ยวดับ เดี๋ยวตัดอะไรพวกนี้นะ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลย นะครับ save คอมเพรสเซอร์ให้เราได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์หรือปั๊มน้ำหรือ อมีมอเตอร์ขนาดใหญ่ๆเนี่ยใช้ระบบนี้ได้เลยนะผม นี่นะครับ เดี๋ยวมันครบปุ๊บสั่ง on ให้เรา นี่นะผม โอเคครับ ในเรื่องของไฟตกไฟเกินเฟสหายเนี่ย test ไปหมดแล้วนะครับ ครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเมื่อเราเจอปัญหาเนี่ย เรา เอ่ออยู่ๆแอร์เราดับไปนะผม แล้วทำไมมัน เป็นเพราะอะไรนะครับ เราสามารถมากดดูตรงนี้ได้ย้อนหลังนะครับผม กดค่าย้อนหลังได้นะครับ ตัวนี้กดหนึ่งครั้ง Alarm โอ วี นั่นหมายถึงว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเกิดปัญหา alarm ในเรื่องของ over voltage ขึ้น มันจะจับค่าเอาไว้ได้ค่าสุดท้ายค่าเดียวนะครับผม ว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนั่นเอง เราสามารถ ประเมินได้เลยว่าเมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมมันถึงดับไปอะไรพวกนี้นะครับ สามารถมาดูค่าได้ อันนี้คือข้อดีของตัว phase protection รุ่นนี้นะครับที่เรานำเข้ามาก็คือ เอามาใช้กับตู้ control ของเราเนี่ยเพื่อง่าย นะครับในเรื่องของการตรวจสอบตรวจเช็คต่างๆของลูกค้านะผมเราไม่ต้องมีการเอาคลิปแอมมาวัดโวลต์มาดูอะไรพวกนี้ไม่ต้องมีมิเตอร์หน้าตู้นะผมเราดูได้เลย นะครับตัวนี้ โอเคครับประมาณนี้เลยในเรื่องของตู้ control นะครับ วันนี้ก็ แนะนำกันแบบละเอียดเลยนะผมส่วนการตั้งค่าตัว timer ตัวสีส้มตัวนี้นะผมเรามี YouTube ลงเอาไว้นะผมในช่องของเราเนี่ยเข้าไปดูการเซตตั้งค่าได้แบบละเอียดเลยนะครับผมเราจะแนะนำแบบละเอียดเลยว่าเซตยังไงแบบไหนนะครับ มันสามารถเซตเป็นวินาทีเป็นนาทีเป็นชั่วโมงได้เลยนะครับผม โอเค ตู้ก็ประมาณนี้ นะครับผมเราก็ test ตู้กันไปนะครับ ตู้นี้ก็เตรียมรอประกอบ นะครับ รอประกอบ ให้ลูกค้านะครับ มีหลายใบเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ส่วนตู้นี้เสร็จก่อนก็ test นะครับ เตรียมส่งลูกค้าวันนี้นะผม โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากนะครับผมกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีตู้อยากจะให้เราประกอบหรือให้ดีไซน์ออกแบบระบบให้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมตามด้านล่างตัวคลิปวิดีโอนี้หรือเบอร์โทรตรงนี้ นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มี ลิงก์นะครับเว็บไซต์เว็บเพจอยู่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เข้าไปดูผลงานอื่นๆได้ในช่อง YouTube โอเคครับผมวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะผม โอเคครับ สวัสดีครับ